ไม่ต้องห่วงวันนั้นหนูเป็นคนจ้างไปเองเลยที่ไปตรวจพี่อะ ขอบคุณครับ ประเดิมเลยประเดิมเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไหนจ๊ะข้างหลังนู้นเลยเหรอขอบคุณครับเขาฝากมาให้นะ วันนี้ปากแดงดีจังเลย สาวมหาใจฝากมาขอบคุณครับ โอเคโอเค ปากแดงแดง ขอบคุณครับ อีกนิดเนี่ยเทียบกับปอบได้เลย ขอบคุณครับอันนี้ยังบางไปนิดนึง ขอบคุณไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ฮะ เมื่อวานเป็นปราบ ปราบอะไรปราบเซียนเหรอ เขียดตะปาดจะไปโดดเกาะที่ไหนมาล่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหมีของขวัญมาให้อีกแล้ว ขอบคุณครับแม่อะไรอะถุงเบลอเลยแม่ ใส่ได้พอดีตัวเป๊ะ ใช่สวยงามด้วยใส่แล้วสะอาดมากเสื้อขาว ใส่ได้แม่ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกไซส์เซยอะนะถ้าหนูอ้วนขึ้นเนี่ยซื้อตัวใหม่ไม่ต้องเปลี่ยน ซื้อตัวใหม่ดีกว่าขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ จ้าจ้าได้แม่ แม่เอาอะไรมาให้หนูอะ เอาอะไรให้หนู ไปนี้ปลอดภัย แม่ให้ตุ๊กตาตัวนี้เพราะหนูเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ เป็นคนเก่งคนดีและเป็นคนน่ารักใส่แว่นเหมือนกันด้วยพ่อมดน่ารัก แม่จีอ๋อ น่ารักโอ้ยนี่แหละนี่แหละ โอ้โห ชื่อรอนรอน อันรอนรอน คนนี้ไมโอนี่ ใส่ถุงสะดวกกว่าไหมแม่ใส่ถุงดีกว่าเนาะถือง่ายกว่า ไมโอนี่รอน แฮร์รี่พอตเตอร์เนาะแล้วก็กระดาษใบนี้เก็บไว้ให้รอน อ่ะ รอนใจจะขาดรอนรอน ขอบคุณมากครับน่ารักน่ารักนี่แหละ ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับแม่ชอบแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอโอ้ คุณแม่อยากเป็นแม่มดไหมอยากเป็นแม่มดไหม ให้หนูเป็นแม่มดเหรอ ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับขอบคุณครับน่ารักมาก ได้เลย ขอบคุณครับแม่ฮะ คิดถึงดิแหม แต่งตัวเสื้อฟ้าด้วยวันนี้ นะ เดี๋ยวออกไปว่าจะใช้บริการหน่อยรถแท็กซี่วันนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากน่ารักนะแม่ ไปเดินป่าไง เหนื่อยเหนื่อยชีวิตนี้นอนอยู่บ้านสบายกว่าเยอะ อยากลอง ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พอดีเลยเนาะ เอาเพลงมาจ้า